ฟังธรรมให้ใจสงบ กดไลค์กดติดตามเพื่อส่งแรงใจร่วมทางธรรมด้วยกันนะครับ บ่อยครั้งใช่ไหมครับ ที่กำลังนอนหลับฝันหวานอยู่ดีๆ จู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พลิกตัวไปมองนาฬิกา แล้วก็ต้องขนลุกเมื่อพบว่าเข็มสั้นชี้เลข 3 และเข็มยาวชี้เลข 12 พอดีเป๊ะ ตี 3อีกแล้ว มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนคุณเริ่มสงสัยว่า นี่คือโรคนอนไม่หลับ หรือมีใครบางคนกำลังพยายามปลุกคุณขึ้นมา เพื่อบอกความลับบางอย่าง ความลับที่จักรวาลซ่อนไว้ในช่วงเวลาที่เงียบสงัดที่สุดของคืน วันนี้เราจะมาไขรหัสลับแห่งช่วงเวลาตี 3นี้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางสำรวจโลกภายในจิตใจ เรื่องความลับทางธรรมทำไมตื่นตอนตี 3บ่อยๆ หากเรามองในมุมมองของการแพทย์แผนปัจจุบัน การตื่นนอนตอนตี 3อาจถูกวินิจฉัยว่าเป็นอาการของโรคนอนไม่หลับ ความเครียด หรือความผิดปกติของนาฬิกาชีวิต แต่ในมุมมองทางจิตวิญญาณ และคติความเชื่อโบราณทั่วโลก ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5ไม่ใช่เวลาธรรมดา แต่มันคือประตูมิติที่บานพับเปิดกว้างที่สุด หลายคนรู้สึกหงุดหงิดเมื่อต้องตื่นเวลานี้ พยายามข่มตานอนต่อด้วยความกังวลว่าจะเพลียในตอนเช้า แต่ยิ่งพยายามหลับตากลับยิ่งสว่าง สมองกลับยิ่งแล่น ความรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งพล่านไปทั่วร่างกาย ท่านผู้ฟังครับ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมอยากให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองดูสักนิด อย่าเพิ่งมองว่ามันเป็นความผิดปกติของร่างกาย แต่มันอาจจะเป็นบัตรเชิญพิเศษที่ส่งตรงมาจากจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เพื่อเรียกให้ท่านลุกขึ้นมารับของขวัญบางอย่าง ที่ไม่สามารถมอบให้ได้ในช่วงเวลาที่โลกวุ่นวายทำไมต้องเป็นตี 3ทำไมไม่เป็นเที่ยงคืนหรือ6 โมงเช้า ในทางธรรมและทางพลังงาน ช่วงเวลาตี 3เปรียบเสมือนรอยต่อระหว่างโลกกลางคืนกับโลกกลางวัน เป็นช่วงที่ความมืดกำลังจะคลี่คลาย แต่แสงสว่างยังมาไม่ถึง สภาวะกึ่งกลางนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่คลื่นรบกวนทางโลกต่ำที่สุด ลองจินตนาการถึงสัญญาณวิทยุนะครับ ในช่วงกลางวัน ผู้คนตื่นทำมาหากิน ความคิด ความโลภ ความโกรธ ความหลงของผู้คนนับล้าน ฟุ้งกระจายอยู่ในบรรยากาศ เปรียบเสมือนคลื่นสัญญาณที่ตีกันยุ่งเหยิงทำให้การสื่อสารทางจิตวิญญาณทำได้ยาก แต่พอตกดึกโดยเฉพาะช่วงตี 3ผู้คนส่วนใหญ่หลับไหล คลื่นความคิดเหล่านั้นสงบลง บรรยากาศของโลกจึงใสสะอาดและเงียบสงัด เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูล หรือรับสื่อจากมิติที่ละเอียดกว่า การที่ท่านตื่นเวลานี้จึงอาจหมายความว่าจิตของท่านมีความละเอียดพอที่จะจูนติดกับคลื่นความถี่พิเศษนี้ได้ ในตำราโบราณหลายเล่มเรียกช่วงเวลานี้ว่า ยามศักดิ์สิทธิ์ หรือช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ หากสังเกตให้ดี พระสายวัดป่าหรือครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านมักจะตื่นจำวัดลุกขึ้นมาบำเพ็ญภาวนาในช่วงเวลานี้เสมอ ไม่ใช่เพียงเพราะความเงียบสงบเท่านั้น แต่เพราะเป็นช่วงที่ธาตุในร่างกายและธาตุในธรรมชาติ มีความสมดุลและบริสุทธิ์ที่สุด มีความเชื่อว่าในช่วงตี 3ม่านกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณจะบางเบาที่สุด บางลงจนเกือบจะเป็นเนื้อเดียวกันทำให้การส่งกระแสจิต การแผ่เมตตา หรือการอธิษฐานจิต มีพลังทะลุทะลวงสูงมาก เปรียบเสมือนการส่งของผ่านช่องด่วนพิเศษที่ไม่มีการจราจรติดขัด หากท่านตื่นขึ้นมาในเวลานี้ แสดงว่าฐานในตัวท่าน หรือบุญกุศลเก่าที่สั่งสมมากำลังถูกจุดให้ติดไฟ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างบารมีครั้งใหญ่ โดยที่ตัวท่านเองก็อาจจะไม่รู้ตัวมาก่อน
นอกจากเรื่องของพลังงานธรรมชาติแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สะดุ้งตื่น คือการปลุกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัว หลายท่านอาจจะเคยบนบานศาลกล่าว หรือเคยตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรไว้แล้วลืมเลือนไป หรืออาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ชีวิตที่ยากลำบาก หาทางออกไม่เจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงจิตบรรพบุรุษที่คอยคุ้มครองท่าน ท่านมีความปรารถนาดี อยากจะชี้แนะหนทาง หรืออยากจะเตือนภัย แต่ในยามปกติที่ท่านตื่น จิตของท่านวุ่นวายอยู่กับเรื่องงาน เรื่องคน จนไม่มีช่องว่างให้ท่านสื่อสารได้ ท่านจึงเลือกปลุกท่านในเวลาตี 3ซึ่งเป็นเวลาที่จิตใต้สำนึกของท่านเปิดกว้างที่สุด เพื่อส่งปิ๊งแวบหรือความคิดดีๆ เข้ามาในหัว หรือเพื่อให้ท่านลุกขึ้นมาสวดมนต์ สร้างเกราะคุ้มกันภัยให้ตัวเอง ดังนั้นการตื่นครั้งต่อไป ให้ลองสังเกตความรู้สึกแรกที่ผุดขึ้นมาในใจดูนะครับ ขยับมามองในมุมของนาฬิกาชีวิตตามศาสตร์การแพทย์แผนตะวันออกกันบ้างครับท่านผู้ฟัง ในตำราแพทย์จีน ช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5คือเวลาของปอด ปอดไม่ได้ทำหน้าที่แค่หายใจเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเท่านั้นนะครับ แต่ในทางพลังงาน ปอดคือตัวกลางในการรับพลังปราณ หรือพลังชีวิตจากจักรวาลเข้ามาหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆ การที่ท่านตื่นในช่วงเวลานี้ อาจเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า ระบบลมปราณในปอดมีการติดขัด หรือในทางจิตวิญญาณ หมายถึงท่านกำลังแบกรับความเศร้าโศกที่กดทับไว้อยู่ เพราะปอดเป็นอวัยวะที่สัมพันธ์กับอารมณ์เศร้า การตื่นขึ้นมาจึงเป็นการที่ร่างกายพยายามจะขับเคลื่อนพลังงาน เพื่อดันความเศร้าหรือพลังงานลบที่ตกค้างออกไป หากท่านตื่นมาแล้วรู้สึกหายใจไม่อิ่ม หรือรู้สึกแน่นหน้าอก ให้รู้ไว้เลยว่า ถึงเวลาที่ต้องชำระล้างตะกอนอารมณ์ในใจออกไปสักที ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคือเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินว่า ช่วงตี 3เป็นเวลาที่วิญญาณเร่ร่อนมีกำลังมากที่สุด บางครั้งการตื่นของท่านอาจเกิดจากแรงสั่นสะเทือนของดวงจิตที่ต้องการขอส่วนบุญ พวกเขาอาจจะเข้ามาใกล้ในขณะที่ท่านกำลังหลับทำให้จิตของท่านสัมผัสได้และตื่นขึ้น แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ การที่เขามาหาแสดงว่าเขารู้ว่าท่านช่วยเขาได้ ท่านเป็นผู้มีบุญเป็นที่พึ่งได้ เขาไม่ได้มาหลอกหลอน แต่มาเพื่อขอความเมตตา หากตื่นมาแล้วรู้สึกขนลุก หรือรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง อย่าพึ่งคลุมโปงหนี ให้ตั้งสติ แล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปทันที การเปลี่ยนความกลัวเป็นความเมตตา คือการยกระดับจิตใจที่สูงส่งที่สุดในช่วงเวลานั้น เมื่อเราทราบสาเหตุเบื้องต้นแล้วว่า อาจเกิดจากทั้งพลังงานธรรมชาติ เทวดาปลุก หรือเจ้ากรรมนายเวร สิ่งสำคัญต่อมาคือ ปฏิกิริยาของท่านเมื่อตื่นขึ้นมา คนส่วนใหญ่เมื่อตื่นตี 3จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูทันที ไถหน้าจอไปมาเพื่อฆ่าเวลาให้ง่วง หรือไม่ก็นอนพลิกตัวไปมาด้วยความหงุดหงิด การทำเช่นนั้นคือการปฏิเสธโอกาสทองอย่างน่าเสียดายครับ เพราะเมื่อจิตถูกดึงไปสู่โลกโซเชียล หรือถูกครอบงำด้วยอารมณ์หงุดหงิด ประตูมิติที่เปิดออกก็จะปิดลงทันที ท่านจะพลาดโอกาสในการรับพลังงานบริสุทธิ์ หรือพลาดโอกาสในการเกิดปัญญาญาณ การตื่นครั้งนั้นก็จะกลายเป็นเพียงความทรมานจากการนอนไม่พอ แทนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้
แล้วเราควรทำอย่างไร เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนตี 3สิ่งแรกที่แนะนำให้ทำคือ การตั้งสติครับ อย่าเพิ่งขยับตัวรุนแรง อย่าเพิ่งลืมตาโพลง ให้คงอยู่ในท่านอนนั้นสักพัก แล้วนำจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ สูดหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ให้รู้สึกถึงความเงียบสงบของบรรยากาศรอบตัว ให้บอกกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณที่ปลุกให้ตื่น ไม่ว่าใครจะเป็นคนปลุกก็ตาม การกล่าวคำขอบคุณ คือการปรับคลื่นพลังงานในตัวเราให้เป็นบวก และเป็นการเปิดรับสื่อความหมายที่กำลังจะเข้ามา ลองสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมา ในขณะที่จิตกำลังนิ่งสงบดูสิครับ บ่อยครั้งที่ทางแก้ปัญหาที่ท่านคิดไม่ตกมาเป็นเดือน จะโผล่ขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ในช่วงเวลานี้เอง หากท่านตื่นแล้วตาสว่าง จนไม่สามารถนอนต่อได้จริงๆ ขอแนะนำให้ท่านลุกขึ้นมานั่งสมาธิครับ ท่านไม่จำเป็นต้องไปห้องพระหรือจุดธูปเทียนให้วุ่นวาย เพียงแค่ลุกขึ้นมานั่งบนเตียงนั่นแหละครับ ปรับท่านั่งให้สบาย หลับตาลง แล้วกำหนดจิตภาวนา เชื่อไหมครับว่า การนั่งสมาธิในช่วงตี 3เพียง 15-20 นาที มีคุณภาพเทียบเท่ากับการนั่งสมาธิในช่วงกลางวันเป็นชั่วโมง เพราะกระแสคลื่นรบกวนต่ำ จิตจะรวมตัวเป็นสมาธิได้เร็วมาก ความสงบจะดิ่งลึก และพลังงานที่ได้รับจากการทำสมาธิเวลานี้ จะเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มครองท่านไปตลอดทั้งวัน ท่านจะรู้สึกสดชื่น แจ่มใส และมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นอกจากการนั่งสมาธิแล้ว ช่วงตี 3ยังเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการแผ่เมตตา ตามที่ได้เกริ่นไว้ในตอนต้นว่า ม่านมิติบางเบา การส่งกระแสความปรารถนาดีไปยังพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร หรือสรรพสัตว์ จะทำได้สะดวกและมีกำลังแรง ลองจินตนาการว่า ตัวท่านเป็นเสาส่งสัญญาณขนาดใหญ่ ที่เปล่งแสงสว่าง แห่งความเมตตาออกไปรอบทิศทาง แสงนั้นทะลุทะลวงผ่านกำแพงบ้าน ผ่านท้องฟ้า ไปถึงคนที่ท่านรัก หรือแม้แต่คนที่ท่านเกลียด การแผ่เมตตาในช่วงที่โลกเงียบสงบ จะทำให้ใจของท่านเบาสบาย คลายจากความยึดมั่นถือมั่น และเป็นการชำระล้าง ขยะอารมณ์ที่ตกค้างในใจท่านได้อย่างหมดจด สำหรับท่านที่เป็นสายสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน ศิลปิน หรือนักคิด ท่านอาจจะพบว่าช่วงตี 3คือช่วงเวลาที่องค์ลงบ่อยที่สุด ไอเดียกระฉูด ความคิดลื่นไหล ราวกับมีใครมาจับมือเขียน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ในทางพลังงาน ช่วงเวลานี้คือช่วงที่จักระหรือศูนย์พลังงานในร่างกาย โดยเฉพาะจักระด้านบน ที่เชื่อมต่อกับภูมิปัญญาจักรวาล เปิดกว้างที่สุด ข้อมูลความรู้ หรือแรงบันดาลใจที่ล่องลอยอยู่ในสนามพลังงานสากล จะไหลบ่าเข้ามาสู่สมองของท่านได้ง่ายดาย หากท่านตื่นมาพร้อมกับไอเดียดีๆ อย่าปล่อยผ่านครับ ให้รีบจดบันทึกไว้ทันที เพราะถ้าท่านหลับต่อ พอตื่นเช้ามา ไอเดียเงินล้านเหล่านั้น มักจะเลือนหายไปเหมือนความฝัน
มีอีกหนึ่งความลับที่หลายคนไม่รู้ คือความสัมพันธ์ระหว่างตี 3กับความสำเร็จทางโลก หลายคนเชื่อว่า คนประสบความสำเร็จคือคนที่ตื่นเช้า แต่จริงๆ แล้ว คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกจำนวนมาก มีนิสัยตื่นมาใช้เวลาเงียบๆช่วงเช้ามืด เพื่อวางแผนชีวิต ในช่วงตี 3สมองของเราจะมีความใสกระจ่าง การนำเป้าหมายชีวิตหรือปัญหาที่กำลังเผชิญ มาพิจารณาใคร่ครวญในช่วงนี้ จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจน เห็นจุดอ่อนจุดแข็ง และเห็นทางหนีทีไล่ที่เฉียบคม การใช้เวลาเพียงวันละไม่กี่นาทีในช่วงนี้ เพื่อคุยกับตัวเอง อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของท่านจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียว แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับสำหรับท่านที่ตื่นมาแล้วรู้สึกกลัว รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง หรือรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ดี ความกลัวนี้เกิดจากการปรุงแต่งของจิตที่ยังไม่เข้มแข็งพอ สิ่งที่ต้องทำคือ อย่าส่งจิตออกนอก อย่าพยายามมองหาว่ามีอะไรอยู่ในมุมมืด ให้ดึงจิตกลับมาที่ฐานกาย คือความรู้สึกตัวที่ร่างกาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วท่องบทสวดมนต์สั้นๆ ที่ท่านนับถือ เพื่อสร้างความมั่นใจ พลังงานด้านลบ หรือวิญญาณสัมภเวสี แพ้พลังงานแห่งความมั่นคงครับ ถ้าจิตท่านนิ่ง ไม่หวั่นไหว เขาจะทำอะไรท่านไม่ได้ และจะถอยห่างออกไปเอง หรือเปลี่ยนมาขอส่วนบุญแทน ซึ่งท่านก็เพียงแค่อุทิศให้ตามที่ได้แนะนำไป การตื่นตี 3บ่อยๆ ยังอาจหมายถึงสัญญาณของการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณ spiritual awakening ท่านอาจจะเป็นคนที่มีของเก่าติดตัวมา หรือเคยฝึกปฏิบัติมาในอดีตชาติ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม รหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณจะเริ่มทำงาน ปลุกท่านให้ตื่นขึ้นมาเพื่อสานต่อภารกิจเดิม ภารกิจที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการกู้โลกอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่คือภารกิจในการตื่นรู้จากความหลับไหลทางปัญญา เลิกยึดติดกับสมมุติบัญญัติทางโลก และหันมาสนใจการพัฒนาจิตใจอย่างจริงจัง การที่ท่านฟังพอดแคสต์นี้อยู่ ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของการจัดสรรของจักรวาล ที่นำพาให้ท่านมาเข้าใจความหมายของการตื่นนี้ก็ได้ครับ ถ้าท่านเริ่มรู้สึกว่าการตื่นตี 3เป็นเรื่องดี แต่ก็ยังกังวลเรื่องสุขภาพกายว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอ วิธีการปรับตัวคือ ท่านต้องเข้านอนให้เร็วขึ้นครับ การปรับเวลาการนอนให้สอดคล้องกับธรรมชาติ คือเข้านอนช่วง 3-4 ทุ่ม จะทำให้ช่วงตี 3ท่านได้นอนหลับมาแล้วประมาณ 4-5 ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับวงจรการหลับลึก เมื่อร่างกายได้รับโกรทฮอร์โมนเต็มที่ในช่วงหัวค่ำ การตื่นมาตอนตี 3จะไม่ทำให้เพลีย แต่จะรู้สึกสดชื่น ตื่นตัวพร้อมสำหรับการทำสมาธิ หรือทำงานใช้ความคิด แล้วถ้าท่านง่วงอีกที ก็อาจจะงีบหลับสั้นๆก่อนสว่าง หรือไปงีบในช่วงกลางวันแทน วิถีชีวิตแบบนี้คือวิถีของโยคีหรือผู้ปฏิบัติธรรม ที่ใช้เวลาน้อยแต่มีคุณภาพสูง
เมื่อท่านเริ่มยอมรับและปรับตัวกับช่วงเวลานี้ได้ ท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ในชีวิต ท่านจะกลายเป็นคนใจเย็นขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้น และมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำขึ้น ความวุ่นวายในโลกภายนอกจะกระทบกระเทือนจิตใจท่านได้ยากขึ้น เพราะท่านได้เติมวัคซีนคุ้มกันใจไว้แล้วในทุกๆเช้ามืด ความสุขชนิดใหม่จะเกิดขึ้น เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบ ความวิเวก และการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งเงินทองมหาศาลก็ซื้อความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้ มันคือรางวัลของคนตื่นเช้ามืด ที่ธรรมชาติมอบให้เป็นกำนัลแด่ความเพียร มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะสรุปให้ท่านฟังว่า การตื่นตอนตี 3ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ความซวย และไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บเสมอไป แต่มันคือโอกาสที่ซ่อนมาในคราบของความรำคาญใจ โอกาสที่จะได้สร้างบุญบารมี โอกาสที่จะได้คุยกับตัวเอง และโอกาสที่จะได้เชื่อมต่อกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า ครั้งต่อไปที่ท่านสะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืด อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับ ให้ยิ้มให้กับความเงียบงันนั้น แล้วลุกขึ้นมารับของขวัญที่รอท่านอยู่ เปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้เลือกกระทำ เปลี่ยนจากคนนอนไม่หลับเป็นผู้ตื่นรู้ ช่วงสุดท้ายนี้ ขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังหลับไหล มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นที่จะตื่นขึ้น ท่านคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกนั้นครับ อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาตี 3อันล้ำค่าผ่านไปอย่างไร้ความหมาย จงใช้ความเงียบสงบนี้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ขัดเกลาจิตวิญญาณ และแผ่ขยายความรักความเมตตาออกไปสู่จักรวาล แล้วท่านจะพบว่าชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะท่านได้ค้นพบความลับทางธรรมที่ซ่อนอยู่ในเข็มนาฬิกาเลข 3แล้ว ขอให้ทุกค่ำคืนของท่านเป็นการพักผ่อนที่ดี และขอให้ทุกการตื่นของท่านเป็นการตื่นเพื่อพบกับแสงสว่างในใจ สวัสดีครับ